สวัสดีครับ
<laughs> ข้าคุมโทรศัพท์อยู่
โอ้ยเมื่อบ้านหลายเมื่อหลายเว้นคิดฮอดเด้อ
เออ อะไรกินหอดยังเอายังมาฝากอีก
ลูกพี่
ฮะ
พี่ธนพัฒน์เพิ่นฝากจิโปมให้ผู้ใหญ่บ้านหน่อยเด้อเพิ่นว่า
วาด โอ้
200ตัว
ปืด
แต่ว่าเขาเจ้าใส่ขี้ให้แล้วอันหนึ่งให้พร้อมว่าซั่นเอา
ปาด โอ
200ตัวรับมอบ้ นะครับ
ของพี่ธนพัฒน์
ของพี่ธนพัฒน์ครับผม้
โอ ขอบคุณหลายๆครับ
นางเอกหนูบนอีกถุงหนึ่ง
อาหารเขาเรียกว่าอาหาร
อาหารตามฤดูกาล
พิสดาร ตามฤดูกาล
ครับจิโปม
เออ
ของแท้เลย
มาบัดนี้เอิ้นจีโปมอยู่เว้ย
ครับ
<laughs> เอิ้นจีไหน
จิรอจิรอ
เอ้ยเอาจีโปม
จิรอ ปูมก็รอละ
เออ
ของแท้ของแท้ครับของ
บัดนี้ เอามาจากไสก่อน
เอามาแต่ผุละริมโขงเขมราชผุละ
ไปมุดเอาในน้ำบ่
ครับผมมันสิฟูนะผมนะโอ้ยอย่างน้อย เขาเจ้าเฮ็ดบักหลายเลยเขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าฟิตไว้ไหม
ปาด โอ้
เอามาใส่ขี้แล้วก็มาหนึ่งมายังไว้ซะเลย
สุกไป
แต่ว่าเขาต้องไปคั่วหรือว่าไปทอดอีกเทื่อนึง
โอ้ยก็บ่ทอดไม่กินพร้อมเลยวะ
ที่แรกก็หนึ่งมานั่นละแต่ว่าไปแช่เย็น
โอ้
เฮ็ดเอาตัวใหญ่เรา
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
แกงส้มไม่สมอีกแล้ว
ได้การเลย
งวดก้อนกับแกงส้มไม่สม
บัดนี้ก็สิไปคั่ว ไปคั่วแล้วแกงใส่หน่อไม้ส้ม
ครับ ไป
แซ่บคักงวดก่อนก็แซ่บคัก
ครับครับ บ่คันสิแกงส้มไม่สมบ่ต้องคั่วแกงเลยเพราะว่ามันหนึ่งมาสุกแล้ว
โอ
นี่
้
นักโตกับมีไข่พร้อม
เดี๋ยวพิสูจน์ก่อนอย่าฝ่าเด้อ
เอาไปสูตรมันก็แกะเบิ่งดู
อย่าฝ่าเด้อ
ครับครับ
เอาซิมให้เบิ่งหน่อยซั่น
บ่กล้าชิมแล้ว มันเสียเย็น
โอ้ ปาดจีผม
เขาใส่ขี้แล้ว
โอ้
นี่เขาใส่ขี้แล้วมันจะเป็น
ถุงหนึ่งมีเท่าใดก่อน
100 กว่าตัว
100 กว่าตัวแสดงว่ากลัวนี่คือแถมเนาะ
ประมาณ กว่านี่ก็สิแถมไป 2-3 ตัวนั่นละ
<laughs> โอ้มีแต่ใส่โตแต่แอะ
ครับผม
คันแม่นคนกัน
พอดีกำลัง ทำเป็นคนกับพอดีละยำป้อละโอ้ยเนาะ
<laughs> อย่าว่าลูซี่เลย
โอ้
โอ้
โอเคครับพี่ธนพัฒน์
โอ้ ขอบคุณหลายๆ
ผมก็เอามาให้แล้วตาม
ขอบคุณผู้ เอามาให้
ครับ
จานร้อย
ครับ
ขอบคุณผู้
ผู้ซื้อให้
ซื้อให้พี่ธนพัฒน์
พี่ธนพัฒน์ครับ
เอา
บัตรในกสินหมานางเอกหนูบนได้บัตรอีกถุงหนึ่งเพิ่นก็ซื้อให้คือกัน
โชคโชคมัน เอา ซื้อ
3 ถุงเพิ่นซื้อมา
โอ
ฝากผมซื้อมา 3 ถุง
้ ผู้ใหญ่ใจดี
ถุงละ200
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
ว่าจะมาเก็บปลายทางเลยที่แรกเพิ่นบอกโอนให้แล้วก็เลยว่าบ่เก็บนะ
<laughs> โอ้ย
โอเคครับผู้ใหญ่บ้าน
เอาจวดจวดเอา
ครับผมมืออื่นเนาะมืออื่นเนาะไล่สดเนาะ
ขอบคุณมาก มืออะไรสดแล้วแต่จังหน่อยประชุมเด้อ
EP ครับผม EP พิเศษ
เอื้อนกัน เนี่ยมันละลงกลุ่มไปแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับเอา
นี่เอาจวดโอ
นี่เราเวทีเพิ่นกั้นกำลังตั้งโค้งอยู่นี่
ต่อต่อ
ต่อเวทีต่อเป็นตะเพียงขนาดนี้
ตัว บรรยากาศครับ ของฝาก นะครับกีโปม เอาพี่น้องสุขุสุคนถือว่าบรรยากาศ นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณครับ เอา ผู้ใดเนี่ยเอาสิ
จะมาถามพ่อว่าจะไปเรียกแดนเซอร์ด้วยไหมที่ว่าจะประชุมอะไร
ฮะ
จะเรียกเลยไหมมีใครอีกไหม
อยู่ในกลุ่มมา พ่อลงไปในกลุ่มแล้วไง กลุ่มแชทแล้วไง เอาวันนี้ทำไมเปลี่ยน
วันนี้ก็มาช่วยวันนี้ก็ไปทำเก็บขยะไป
เตรียมนี้ ฮะ
เก็บขยะเก็บขยะทำความสะอาดวันนี้เก็บขยะช่วยล้างห้องน้ำเสร็จแล้ววันนี้ก็
เครื่องมืด ทำอะไรบ้าง
พ่อสมัยล้างห้องน้ำลูกก็ไปเก็บขยะทางนู้น ที่เราเคยตั้งเวทีตรงนั้นน่ะ ไปเก็บขยะเก็บ
โอ้
ทำความสะอาด
ใส่ชุดนี้
ใช่จ้ะพ่อ
ปาด
ใส่ชุดนี้แหละพ่อเก็บทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้
วันนี้ก็มาเก็บขยะตรงข้างบ้านพ่อด้วยตรงนี้ที่กองไว้
อ้าวโอ้ขอทาไป เห็นทุกวันทำทุกวัน เอาเบิ้งดูกินเป็นไหมเนี่ย
อะไรพ่อ
เอาอะไรอ่ะเปิดดูเลย
อ๋อแมง
<laughs> แมงอะไร แมงอะไร
ตั๊กแตนเออจิ้งหรีด
ตั๊กแตน
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
อะไรนะ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
ใช่ป่ะ
บ่แม่นจิ้งหรีด
อย่างเขาเรียกอย่าง
กีโปม
โอ้ยเรียกว่าเธอผมเคยได้ยินชื่อไหม
สิว่าจิ้งหรีดกีโปมบ้านข่อยเอิ้นกีโปมแม่นไหม
เอาไปคั่วกินกันนี่
ฮะ
คั่วเค็มนะพอเอา
โอ้ ปาด
กี่โป๊ะ
กินเป็นบ่ล่ะ
ก็เคยกินอยู่พอเห็นก็ขายตามที่ว่าตามงานอะไรเงี้ยไปกินซื้อรวมกินทุกอย่างกินรวมในนั้นหมด
แมง
ตัวด้วงพวกอะไรเงี้ยกินมีขาย จะออกเค็มเค็มไม่เค็มมากนะอันนี้
เค็มเค็มไม่เค็มมาก
ไม่เพราะที่เขาขายตามตลาดมันจะออกเค็มนิดนึงเพราะเขาใส่นี่พริกไทยด้วยเกลือหน่อยๆโรยแล้วทอด
เอาวันนี้ก็จะไปทอดนะ เขาเรียกไปคั่ว หรือไปทอด เหมือนแมงทอดที่เขาขายตามงานวัดน่ะ
ใช่จ้ะ
แต่อันนี้
ขายแบบนี้
เพิ่นเอามาให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอามาฝากคุณ
แกงใส่แกงใส่แกงได้เนี่ย
แกงใส่หน่อไม้
อร่อยนะพ่อแซ่บเลยนะเนี่ยแกงใส่หน่อไม้แซ่บ
เอ้า เอ้ยแสดงว่าเคยกินน่ะ
เคยกินอยู่
โอ้คือหูอ่ะ
ก็เคยกินนั่นที่ไหนเนี่ยเพราะว่าเคยกินที่เขาแกงใส่หน่อไม้เนี่ยแซ่บ
โอ้ทำไมรู้ว่าแกงใส่หน่อไม้แซ่บอ่ะลูซี่โอ้
จริง
นี่ละว่าจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้
อืม
ถุงหนึ่งแกงใส่หน่อไม้
อืม
ถุงหนึ่งคั่ว
คั่ว
อีบู น้ำลายแตกออกมา กินยังอ่ะกินเขาไป
เดี๋ยวรอเขาทำกับข้าวอยู่จ้ะพ่อ
ใครทำ
แม่ที่ว่าเขา
แม่ครัวใหม่ป่ะ
ใช่ที่เขาทำอยู่
ได้อะไรกิน
วันนี้เขานั่นรู้วันนี้เขาจะทำอะไรกินกันอยู่พ่อกำลังทำกับข้าวกันอยู่วุ่นวายกันในครัวอยู่
พวกศิลปินเขามาหมดแล้ว
ศิลปินก็นั่งอยู่นู่นอาจารย์ก็
พอเราประชุมพอดี ว่านี่ คิดว่ามีอยากตัวในถุงเหนียว
โอ้พ่อ ร้อยน่าจะร้อยแหละถุงหนึ่งนี่ก็ร้อยกับโอ้
โอ้
นับไม่ถูกกันนะ เยอะเหมือนกันดิ
ถุงหนึ่งได้จะร้อยนับไม่ถูก
โอ้แต่ตัวใหญ่นะน่ะ
ไหน
ตัวใหญ่ๆนะพ่อ
มึงดู ตัวกี่ปม
ผมตัวใหญ่มาก
ตัวละ5 บาทพุ่นเนี่ยสมมติว่า
ว้าย
แล้วก็5 ถึง 10 บาท <laughs> ทุกมันหากินยากถ้าตัว
อันนี้ได้ถึงโลไหมน่าจะถึงนะเนี่ย
ไม่ถึงหรอก
สองถุงเลยพ่อนี่
เออสองถุงนี่โลหนึ่งซูซี
ถ้าตามแถวบ้านนี่ภาคใต้นี่ก็มีกินนะพ่อแต่ว่าเขาขายเป็นจานไงจานหนึ่ง
กี่โปม ภาคใต้ คนใต้ก็กินบ่
ก็มีจากพ่อแถวนั้นเขาก็กินได้แมง
เอาบ้านลูเซียกระบินน่ะ
แถวปราจีนก็กินอยู่แล้วพ่อเพราะ
ปลาจิน
ยิ่งไอ้แมงเม่านี่ยิ่งอร่อยเลยพ่อแมงเม่านี่ แมลงเม่าทอดนี่ใส่ ช่วงหน้าฝนเนี่ยหรือหน้าหนาวนี่แหละเขาจะเอากำมังมาลองมันจะชอบมาบินตามไฟนี่แหละแล้วก็ลองไว้ว่าจะร่วง
โอ้ โอ้ มันกินได้อยู่แมงเม่าแต่มันกินหลายมันวินมันจะเมา
แล้ว กินได้ แต่แม่ลูกกินไม่ได้เด้แพ้เพราะว่าถ้าเป็นปีกมันอ่ะจะไปติดคอแม่ก็จะแพ้ แม่ก็แพ้แมง
ปี กติดคอแล้วแพ้แมงโอ
จริง้ มันหายใจมัน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องระวังแมงกับคน
เนี่ยแพ้
<laughs> บ่ได้เป็นยานก่อน <laughs> บ่ได้ไปกิน <laughs> ลูซี่กินกี่ปม
มาแล้วครับพี่น้อง
เออ
แมงบินมาแล้วโอ้ย
แต่เขากินอยู่แล้วใช่ไหม
คนใต้กับ แม่เขาก็กินได้หมด
เอ้าแม่ลูซี่เป็นคนใต้บ่
แม่ลูกเป็น คนไทยแต่ว่าพ่อแท้เป็นคนอุบล
นี่
จริงพ่อ
พันธุ์ผสมตัวนี้
ไม่พ่อคนอุบลอยู่แล้วแม่คนปราจีน
โอ้ แต่บ้านนี้ไปบอกเรื่องคนใต้ซะแล้วเพิ่นกิน
ไม่คนใต้เขาเคยกินเคยเที่ยวใต้
เออพอเคยไปอยู่นำคนใต้บ่
เคยไปอยู่ใต้ครั้งหนึ่งไปทำงานอยู่ใต้
อ๋อ ใต้อะใต้ไหนใต้ปราจีน
คนไป นครศรีธรรมราชเคยไปอยู่นครศรีธรรมราชเกือบปีแล้วก็ไปอยู่โกโลกไปโกไมโกโลกสามชายแดนภาคใต้ลูกไปอยู่
โอ้ ไปทำอะไร
ไปทำงานที่นู่นแต่ก่อนทำงานอยู่ที่นู่น
อย่าบอกนะว่า
แต่ก่อนที่จะมาอยู่กับพ่อนี่แหละเคยไปทำงานที่นู่นไปเที่ยว
ฮะ อย่าบอกนะว่าไปเก็บลูกระเบิด
ไม่มีพ่อ ไม่มี
<laughs> โอ้ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ลูซี่โอ้
ไปเที่ยวไปอะไรอยู่นู่นพ่อไปทำงานแต่ก่อนทำงานแล้วก็เลย นึกคิดถึงพ่อก็เลยกลับมาอยู่กับพ่อ
เออน่ะโอ้ยอยู่เป็นเว้ยเออเอาโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวกินด้วยไหมนี่
เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ก่อนก็ได้พ่อเพราะเดี๋ยวกินกับข้าวเราก็ทำกับข้าวกันเสร็จ
ไม่ถ้า
จะได้
กินด้วยพ่อจะแบ่งไว้ให้เวลาสุกหรือไง
ทอดดีกว่าชอบกินแบบทอดไอ้แบบที่ว่าคั่วใส่เกลือนิดๆใส่พริกไทยนิดเดียวหอมเลยพริกไทย
เออ <laughs> โอ้โห
ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ใส่พริกไทยเขาเรียกใส่รสดีจะหอม
<laughs> เออ
คั่วใส่รสดีหอม
โอเคเดี๋ยวจัดให้ หอมๆเลยนี่โอ้กี่โปม
กี่โปม
กี่โปม <laughs> เอาก็กี่โปมเนี่ยบ้านข่อยเอิ้นกี่โปมเนี่ย
เรียกท่านลูกงงเรียกกี่โปม เรียกอ๋อบ้านพ่อเขาเรียกขี้โปม
เออบ้านเจ้าเอิ้นหยัง
ไอ้แมงกะชอน
แมงกะชอน
มันจะไอ้ง่ามข้างหน้ามันจะใหญ่ที่มันเวลาเราจับปุ๊บมันจะเอา
เอา อันนั้นไม่ใช่อันนั้นกีซ้อนบ้านข่อย
มือหน้าเนี่ย
มันคนละแมง
เนาะ
โอ้แมงกะชอนจังได๋อันนี้ อันนี้จีโปม อันจีซ้อนกับแมงกะชอนน่ะเขาเรียกว่าจีซ้อน อันนี้จีโปมอ่ะ
จีโปมโอ้
บ้านข่อยเอิ้นว่าจีโปม
จีโปม
เออ เฮ้ยแมงกะชอนมันบอกไปว่า โอ้ย เอา
โอ้แต่ตัวใหญ่อยู่เลยนี่
โอ้ยงงเลยว่าแมงกะชอน เอา
มันตัวมันเหมือนกันเนาะผมก็เห็นมองมันก็คล้ายๆกันไหม
เอาผู้ใดมาล่ะ
อาจารย์ซ้อ
ฮะ
อาจารย์ซอ
ใช่ล่ะ เอาใครมานะลูซี่
อาจารย์ซอมาแล้ว
ใช่
สวัสดีครับ
<laughs> อาจารย์ซ้อเกษตร
ครับ
เพชรลำเพิ่น โอ้มาพอดี
ได้อีหยังล่ะนะ
นั่น เอาให้แกดูสิ อาจารย์เบิ่งดูเจ้าว่าแม่นหยัง
โอ้ยไม่งอดสิ
โอ้ยอย่าว่าโดย
จอดเด้
แม่งงอดเตียว
แล้วอาจารย์ใจเย็นแล้ว
โอ้ยแถวเกษตรวิสัยเขาเรียก
บ้าน
จีโปม
นานเห็นไปนี่เอิ้นถือคือกันนี่
โอปอปลา
นั่น
ไม่เอกมอม้า
ชัดเจนเลย
โปม
จีโปม
จีโปม
แกว่าบ้านแจ้เขาเอิ้นว่าแมงกะชอนมันนะ
อีกแบบหนึ่งจะมีคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ทรงมันคล้ายกัน
แมงกะชอนน่ะจีซ้อนแม่นบ่
แมงกะชอน จีซ้อน
ที่ซ่อนนั่นนะเรียกว่าเทือกเนาะ
มันคนละอันกันยังวะ
จีซ้อนนี่มันจะอยู่ในโคลนตม
เออเอา
แต่จีโปมเนี่ย มันจะอยู่ในดินชุ่ม
เออ
ขุดรูเป็นขวย ขวยเข้าใจขวยไหมอร่อยนี่
เออ
ทอดก็ได้
อืม
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้
นั่นเออ
สองถุง
โอ้ยจัดโลดแล้วเฮาขอซ้อ
ผู้ใดมาล่ะ
พี่ธนพัฒน์ FC ผู้ใหญ่ใจดี ผู้นั่งอยู่มือนั่นละมืออยู่อัน
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
นั่นล่ะ มืออยู่เมืองพ้นน่ะ
อืม
เออพี่ธนพัฒน์ แล้วก็อาจารย์ร้อยเป็นผู้ทรงเสบียง
ครับ
เอาได้กินน้ำกัน โอเค อาจารย์ซ้อมมาพอดี เอาจวดๆครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคน โอ้
ผมเตรียมตัวกัน
จวดๆลูซี่ เอาจังว่ากัน